เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมา พร้อมคำสาปที่ทำให้ทุกคนรอบตัวโชคร้าย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เธอ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เธอ จนคืนหนึ่ง ในถนนที่เปียกฝน เธอได้พบชายมหาเศรษฐีโดยบังเอิญ แต่การพบกันครั้งนั้น ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของเธอ ทั้งเมืองหยุดนิ่ง ไฟดับ พื้นถนนแตกร้าว และในวินาทีนั้น ทุกคนเริ่มรู้ว่าคำสาปของเธอ ไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่เป็นพลัง ที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคนทั้งโลก ถ้าคุณคิดว่าโชคร้ายคือจุดจบ เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ ดูให้จบ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนท้าย ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เธอเกิดในคืนฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังเหมือนแผ่นดินแยกออกจากกัน พยาบาลที่อุ้มเธอครั้งแรกมือสั่น หลอดไฟในห้องคลอดดับลงพร้อมกัน ตั้งแต่วันนั้น ทุกคนพูดเหมือนกันว่าเธอเป็นเด็กอัปมงคล บ้านที่เธออาศัยอยู่มักเกิดเหตุแปลก กระจกแตกเองในยามดึก ลมเย็นพัดทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เมื่อเธอเดินผ่าน ผู้คนมักสะดุดล้ม หรือทำของตกโดยไม่รู้ตัว เธอชินกับสายตาระแวง ชินกับคำกระซิบด้านหลัง ชินกับความเงียบที่ตามมาเสมอ คืนหนึ่ง เธอถูกไล่ออกจากงานอีกครั้ง ถนนเปียกฝน แสงไฟสะท้อนเป็นเงาพร่า กลิ่นควันรถผสมกับอากาศชื้นทำให้หายใจติดขัด เธอเดินหลบใต้หลังคาอาคารหรู รองเท้าเปียกน้ำจนเย็นเฉียบ ทันใดนั้น เสียงรถหรูหยุดลงตรงหน้า ประตูรถเปิดออกอย่างช้า ชายคนหนึ่งก้าวลงมา เขาสวมเสื้อผ้าเรียบหรู ดวงตาคมกริบมองตรงมาที่เธอ หัวใจของเธอเต้นแรง ความเย็นแล่นขึ้นสันหลัง ไฟถนนรอบตัวกระพริบ เสียงลมเหมือนกระซิบใกล้หู ชายคนนั้นขมวดคิ้ว เหมือนรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆตัดกับกลิ่นฝน พื้นใต้เท้าเธอสั่นเล็กน้อย เธอพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เขาหยุดอยู่ตรงหน้า ยื่นมือออกมา ในเสี้ยววินาทีนั้น ไฟทั้งถนนดับลง ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองคน เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เหมือนบางสิ่งที่หลับไหลกำลังตื่นขึ้น และในความมืดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้หูเธอ เสียงที่ทำให้เธอรู้ ว่าคำสาปของเธอกำลังเริ่มเปลี่ยนทิศทางเสียงนั้นต่ำและชัดเจน เหมือนดังมาจากในอกของเธอเอง อากาศรอบตัวหนักอึ้ง กลิ่นฝนเปลี่ยนเป็นกลิ่นโลหะบางอย่าง ชายคนนั้นชะงัก มือที่ยื่นออกมาค้างกลางอากาศ เธอรู้สึกถึงความร้อนที่ฝ่ามือ ทั้งที่อากาศเย็นจัด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เลือดในหูเต้นเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ แสงไฟหนึ่งดวงสว่างขึ้น ส่องให้เห็นใบหน้าของเขาใกล้เกินไป ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนมองเห็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ริมฝีปากของเขาขยับ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา พื้นถนนแตกร้าวเป็นเส้นบาง น้ำฝนไหลย้อนทิศ เธอรู้สึกเหมือนถูกดึง ไม่ใช่ด้วยมือ แต่ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ความทรงจำแปลกประหลาดไหลเข้ามา เสียงกรีดร้อง เปลวไฟ เงาคนที่ล้มลงทีละร่าง ลมหายใจของเธอสั้นลง หน้าอกแน่นเหมือนถูกกด ชายคนนั้นกุมขมับ เขาทรุดเข่าลงอย่างกระทันหัน เสียงบางอย่างแตกดังในอากาศ เหมือนกระจกที่มองไม่เห็น ผู้คนรอบข้างเริ่มหยุดเดิน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เธอได้ยินเสียงกระซิบถี่ขึ้น ใกล้ขึ้น ดังขึ้น มือของเธอสั่น แต่ดวงตากลับนิ่งอย่างน่ากลัว ในวินาทีนั้น เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจน คำสาปที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่ได้กำลังทำร้ายเธอ มันกำลังเลือก ใครบางคน และชายมหาเศรษฐีที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า กำลังถูกดึงเข้าสู่ชะตาที่ไม่อาจหลีกหนีฝ่ามือของเขากดแนบพื้นถนน เหมือนพยายามยึดตัวเองไว้กับความจริง ลมหายใจของเขาหนักและสั่น เสียงหอบดังปะปนกับเสียงฝน เธอมองเห็นเส้นเลือดที่ขมับเขาเต้นแรง ผิวหนังซีดลงอย่างรวดเร็ว อากาศรอบตัวเริ่มหมุน ไฟถนนสว่างและมืดสลับกันไม่เป็นจังหวะ ผู้คนถอยหลัง แต่ไม่มีใครกล้าหันหลังให้เธอ ความเงียบแผ่ขยาย แม้แต่เสียงฝนก็เบาลง เธอก้าวเข้าไปใกล้โดยไม่ตั้งใจ รองเท้าสัมผัสน้ำเย็นเฉียบ ทันทีที่เธอเข้าใกล้ เสียงกระซิบหยุดลงพร้อมกัน ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขาเปลี่ยนสี ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการรับรู้บางอย่าง มือของเขาคว้าแขนเธอแน่น แรงบีบทำให้เธอสะดุ้ง ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว เหมือนโลกถูกบีบอัด เธอได้กลิ่นเลือดจางๆ ทั้งที่ไม่มีใครบาดเจ็บ หัวใจของเธอเต้นช้าลง ช้าจนน่ากลัว ในอกของเธอมีความรู้สึกใหม่ ไม่ใช่โชคร้าย ไม่ใช่คำสาป แต่เป็นอำนาจที่ตื่นเต็มที่ เสียงแตกดังจากอาคารด้านหลัง กระจกชั้นบนร้าวเป็นเส้นยาว ชายคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ควรปรากฏในสถานการณ์นี้ เขากระซิบชื่อของเธอ ทั้งที่เธอไม่เคยบอกใคร ความเย็นแล่นผ่านสันหลังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่ความกลัว มันคือสัญญาณ ว่าชีวิตของทั้งสองคนกำลังถูกผูกเข้าด้วยกัน ด้วยบางสิ่งที่ย้อนกลับไม่ได้ ลมหายใจของเธอสะดุด เมื่อได้ยินชื่อของตัวเองจากปากเขา เสียงนั้นไม่ดัง แต่ชัดเจนราวกับดังอยู่ในหัว ผู้คนรอบข้างเริ่มถอยห่างมากขึ้น สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ อากาศเย็นลงอย่างผิดปกติ ผิวของเธอขนลุกพร้อมกัน มือของเขายังคงจับแขนเธอ อุ่นเกินกว่าจะเป็นของมนุษย์ปกติ เธอพยายามดึงแขนกลับ แต่แรงของเขาแน่นขึ้น ภาพตรงหน้าพร่า เหมือนสายตากำลังถูกดึงเข้าสู่ความมืด เสียงในอกเธอดังอีกครั้ง หนัก ช้า ทรงพลัง พื้นถนนสั่นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเธอ ชายคนนั้นลุกขึ้นยืน ทั้งที่ผู้คนรอบข้างเริ่มล้มลงจากแรงสั่น แสงไฟรอบตัวดับลงทีละดวง เหลือเพียงแสงจากด้านหลังเขา เงาของเขายืดยาวผิดธรรมชาติ เงานั้นขยับช้ากว่าร่างจริง เธอรู้สึกถึงแรงกดที่หน้าอก เหมือนบางสิ่งพยายามออกมา กลิ่นโลหะชัดเจนขึ้น ผสมกับกลิ่นฝนและควันไฟ ชายคนนั้นก้มลงมามองเธอใกล้มาก ดวงตาเขาสะท้อนแสงแปลกประหลาด เสียงรอบข้างหายไป เหมือนโลกหยุดเคลื่อนไหว เธอได้ยินเพียงเสียงเลือดในหู และเสียงหัวใจของเขา เสียงนั้นเต้นผิดจังหวะ เหมือนกำลังปรับตัว มืออีกข้างของเขาวางลงบนอกเธอ ความร้อนแผ่ซ่านทันที ภาพบางอย่างปรากฏในหัว ตึกสูง เงินทอง อำนาจ และเงามืดที่ตามติด ลมหายใจของเธอเปลี่ยนจังหวะ ร่างกายเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะสิ่งที่กำลังถูกปลุกกำลังต้องการมากกว่าการอยู่เฉยๆแรงสั่นสะเทือนในอกของเธอรุนแรงขึ้น เหมือนหัวใจอีกดวงกำลังเต้นซ้อนอยู่ข้างใน อากาศรอบตัวอัดแน่น การหายใจกลายเป็นเรื่องยาก ชายคนนั้นหลับตาลงชั่วขณะ หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น มือที่วางอยู่บนอกเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความต้านทาน เสียงแตกดังลึกมาจากใต้พื้น เหมือนบางสิ่งกำลังขยับตัว ผู้คนที่ล้มลงเริ่มคราง เสียงนั้นเบา แต่พร้อมกัน เธอรู้สึกถึงแรงดึงจากรอบด้าน เหมือนโชคชะตาหลายเส้นกำลังรัดเข้าหา ภาพในหัวเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ห้องโถงหรู แสงระย้า เสียงปรบมือ แล้วทุกอย่างก็พังทลาย เลือดไหลบนพื้นหินอ่อน เสียงกรีดร้องสะท้อนผนังสูง ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ลมหายใจขาดห้วง ชายคนนั้นลืมตาขึ้น ดวงตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงสะท้อนในนั้นลึก เย็น และรู้มากเกินไป เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ หน้าผากเกือบแตะกัน เสียงของเขาดังต่ำ สั่นเล็กน้อย แต่มั่นคง อากาศรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่ฝนก็เหมือนแขวนอยู่กลางอากาศ เธอรู้สึกถึงแรงกดในกะโหลก เหมือนความคิดที่ไม่ใช่ของเธอ กำลังไหลเข้ามา ความรู้สึกใหม่แล่นผ่านร่าง หนัก คม และชัดเจน บางสิ่งในตัวเธอ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อเปลี่ยนสมดุล และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรับรู้ได้อย่างแน่ชัด การพบกันในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือจุดเริ่ม ของสิ่งที่โลกยังไม่พร้อมจะเผชิญแรงกดดันรอบตัวเพิ่มขึ้นอีกขั้น เหมือนอากาศกำลังยุบตัวเข้าหาศูนย์กลาง ศูนย์กลางนั้นคือเธอ ผิวหนังของเธอรู้สึกตึง เส้นประสาทเหมือนถูกดึงจนเจ็บ เสียงแตกดังลั่นจากเสาไฟใกล้ตัว โลหะบิดงออย่างช้าๆ ชายคนนั้นถอนหายใจยาว ลมหายใจของเขาร้อนผิดปกติ มือของเขาเลื่อนออกจากอกเธอ แต่แรงกดกลับไม่หายไป เธอเริ่มได้ยินเสียงอื่น เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ มันดังจากทุกทิศ เหมือนกำลังเรียกชื่อเธอ พื้นถนนยุบตัวลงเล็กน้อย น้ำฝนไหลเข้าหาเท้าของเธอ ผู้คนที่ยังยืนอยู่เริ่มร้องไห้ บางคนทรุดลงทั้งที่ไม่มีแผล เธอพยายามพูด แต่ลำคอแห้งผาก ชายคนนั้นมองไปรอบๆ สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด เป็นครั้งแรก ที่เธอเห็นความไม่แน่ใจในดวงตาเขา แสงสว่างวาบขึ้นจากร่างของเธอ ไม่จ้า แต่ลึกและหนัก เงาของเธอแผ่ขยายบนพื้น ทับซ้อนกับเงาของเขา สองเงาเชื่อมติดกัน แยกไม่ออก เสียงในอกของเธอดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม มันไม่ใช่คำพูด แต่เป็นคำสั่ง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น จังหวะเดียวกับแรงสั่นของพื้น ชายคนนั้นกัดฟัน เหมือนพยายามฝืนบางอย่าง อาคารด้านข้างสั่นสะเทือน กระจกแตกกระจายเป็นสาย เศษแก้วลอยค้างกลางอากาศ ไม่ตกลงมา โลกกำลังรอฟังการตัดสินใจ และเธอเริ่มรู้สึกได้ ว่าหากเธอก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า จะไม่เหมือนเดิมอีกเลยลมหายใจของเธอหนักและชัด เหมือนทุกการสูดอากาศดึงเอาพลังบางอย่างเข้ามา ปลายนิ้วของเธอชา แต่ความรู้สึกกลับคมกริบ เสียงในหัวเงียบลงกระทันหัน ความเงียบนั้นกดทับยิ่งกว่าเสียงใด ชายคนนั้นขยับถอยหลังครึ่งก้าว รองเท้าหนังของเขาสัมผัสน้ำที่ขังอยู่บนพื้น น้ำกระเพื่อมเป็นวง ไม่ใช่จากแรงฝน แต่จากแรงสั่นของเธอ ดวงตาของเขาจับจ้องมาที่ใบหน้าเธอ เหมือนกำลังอ่านบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เส้นไฟบางๆปรากฏรอบตัวเธอ ไม่สว่าง แต่ชัดเจน อากาศอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็ว ผิวของเธอรู้สึกเหมือนถูกลูบด้วยความร้อน เสียงหัวใจของเขาเปลี่ยนจังหวะอีกครั้ง ช้าลง หนักขึ้น เขายกมือขึ้น ลังเล ก่อนจะหยุดกลางอากาศ รอยแตกบนถนนขยายกว้าง เสียงคอนกรีตแยกตัวดังลึก ผู้คนที่เหลืออยู่เริ่มกรีดร้อง แต่เสียงเหล่านั้นเบาลง เหมือนถูกกลืนหาย เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของสายตาทั้งหมด ไม่ใช่จากผู้คน แต่จากบางสิ่งที่มองผ่านพวกเขา ลมหายใจของเธอเริ่มนิ่ง มั่นคง เย็น เงาของเธอขยับอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ตามร่าง มันขยับก่อน ชายคนนั้นกลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับอย่างชัดเจน เป็นครั้งแรก ที่เธอได้กลิ่นความหวาดกลัวจากเขา กลิ่นนั้นจาง แต่จริง พลังในอกของเธอรวมตัว แน่น หนัก และในความนิ่งงันนั้น บางสิ่งกำลังจะถูกปล่อยออกมา โดยที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ แรงอัดในอกของเธอถึงขีดสุด ผิวหนังเหมือนจะปริออกจากกัน อากาศรอบตัวสั่นสะเทือนเป็นระลอก เหมือนคลื่นที่มองไม่เห็น ชายคนนั้นถอยหลังอีกก้าว สีหน้าของเขาแข็งตึง แสงรอบตัวเธอสั่นไหว เหมือนกำลังพยายามรักษารูปร่าง เสียงแตกดังจากภายในร่าง ไม่ดัง แต่ชัดเจน เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่หลุดพ้น ไม่ใช่จากร่าง แต่จากโชคชะตา เงาของเธอแยกออกจากพื้น ยืดสูงขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ผู้คนที่มองเห็นต่างเบิกตากว้าง ร่างของพวกเขาแข็งค้าง ชายคนนั้นยกมือขึ้นบังหน้า แสงสะท้อนในดวงตาเขาสั่นระริก อากาศเย็นจัดในเสี้ยววินาที ลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงหัวใจของเธอเต้นดัง ดังกว่าทุกสิ่ง พื้นถนนแตกร้าวเป็นวงกว้าง เศษหินลอยขึ้นจากพื้น เธอรู้สึกเบา เหมือนแรงดึงดูดกำลังลดลง ดวงตาของเธอมองเห็นมากกว่าที่เคย เห็นเส้นบางๆเชื่อมโยงทุกคน เส้นหนึ่งเชื่อมกับชายคนนั้น หนา สว่าง ตึงเครียด เขามองเธอเหมือนเข้าใจในที่สุด ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นการยอมรับ แรงกระแทกบางอย่างเกิดขึ้นในอากาศ เสียงต่ำลึกสะท้อนออกไปไกล ผู้คนเริ่มทรุดลงพร้อมกัน เหมือนถูกตัดแรงยึด เธอยืนอยู่กลางทุกสิ่ง นิ่ง มั่นคง พลังที่ปล่อยออกมาไม่กระจาย มันรวมศูนย์ และโลกทั้งใบกำลังโน้มตัวเข้าหาเธอ ช้า หนัก และไม่อาจหลีกเลี่ยงแรงโน้มถ่วงรอบตัวเปลี่ยนทิศ เหมือนพื้นโลกเอียงเข้าหาเธอ ฝนที่ค้างกลางอากาศเริ่มไหลย้อน หยดน้ำเคลื่อนกลับขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงแตกดังลึกจากที่ไกล เหมือนเมืองทั้งเมืองครางตอบรับ ชายคนนั้นยืนไม่ไหวอีกต่อไป เขาทรุดลงช้าๆ แต่สายตายังไม่ละจากเธอ แววตานั้นไม่ใช่การขอความช่วยเหลือ แต่เป็นการยอมมอบ มือของเขาวางแนบพื้น เส้นบางๆใต้ผิวหนังส่องแสงวาบ เธอรู้สึกถึงความหนักในอากาศลดลง แทนที่ด้วยความแน่นหนา เหมือนทุกสิ่งถูกจัดวางใหม่ เสียงในอกของเธอเปลี่ยนโทน ไม่เร่ง ไม่กดดัน มันสงบ แต่น่าหวั่นเกรง ผู้คนรอบข้างเริ่มขยับได้อีกครั้ง แต่การเคลื่อนไหวของพวกเขาช้า ราวกับอยู่ใต้น้ำลึก เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวพื้นถนนที่แตกร้าวหยุดขยาย เศษหินลอยอยู่กับที่ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอขึ้น เส้นแสงที่เชื่อมระหว่างเขากับเธอสั่น แล้วแน่นขึ้น เธอรู้สึกถึงความเย็นไหลผ่านกระดูก ไม่เจ็บ แต่ชัด ภาพในหัวของเธอเปลี่ยนอีกครั้ง ห้องประชุมเงียบงัน ข้อตกลงที่ยังไม่ถูกลงนาม การตัดสินใจที่ถูกเลื่อนออกไปเสมอ ทุกภาพหยุดอยู่ตรงจุดเดียว เหมือนกำลังรอคำสั่ง เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา ใกล้พอที่จะได้ยินลมหายใจ อากาศรอบตัวสั่นไหวเบาๆ เหมือนโลกกำลังกลั้นหายใจ และบางสิ่งที่มองไม่เห็น กำลังขยับเข้าใกล้ ช้า มั่นคง โดยไม่มีทางย้อนกลับอากาศค่อยๆคลายตัว เหมือนโลกยอมผ่อนแรงลง ฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำสัมผัสพื้นถนนตามปกติ ผู้คนรอบข้างเริ่มหายใจได้เต็มปอด เสียงเมืองกลับมาอย่างช้าๆ เงาที่แยกออกจากเธอค่อยๆหดกลับ แนบสนิทกับเท้า แรงกดในอกของเธอลดลง เหลือเพียงความอุ่นที่มั่นคง ชายคนนั้นลุกขึ้นยืน ท่าทางยังอ่อนแรง แต่ดวงตามั่นคง เส้นแสงระหว่างเขากับเธอจางหาย เหมือนไม่เคยมีอยู่ เขามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความเคารพ เธอรู้สึกได้ทันที บางสิ่งในชีวิตของเธอถูกปลดปล่อย คำสาปที่เคยดึงทุกอย่างให้พัง กลับเงียบลงอย่างสงบ ถนนที่แตกร้าวค่อยๆเชื่อมต่อ กระจกที่แตกหยุดร่วง โลกกลับสู่สมดุลใหม่ สมดุลที่มีเธออยู่ในนั้น ชายคนนั้นยื่นมือมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีแรงต่อต้าน เมื่อเธอจับมือเขา ไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงความรู้สึกชัดเจน ว่าทางเดินข้างหน้าจะไม่มืดอีกต่อไป เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกรับโชคร้าย แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนทิศทางของมัน และตั้งแต่วินาทีนั้น โชคชะตาของเธอ ไม่เคยเดินลำพังอีกเลย